กราบสวัสดีนะผมสวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ ก็ อีกหนึ่งวันนะครับ ผมมาส่งงานนะครับ เป็นฟาร์มหมูนะครับ ผมเจาะบ่อนี้นะครับ อยู่ที่ 150 เมตร ใช้เวลาเจาะ1วันนะครับ บ่อเป็นบ่อดินนะครับทำค่อนข้างยาก ลูกค้าใช้ปั๊ม3แรงม้านะครับ เป็น เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เป็นปั๊มสเตนนะครับ ทางลูกค้าได้ซื้อมาเองนะครับ ผมก็ มีสเปคให้เลือกหลายสเปคนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้3แรง 18 ใบนะครับ คิวน้ำก็ออกประมาณ 4,000 นะครับ 4,000 ลิตรต่อชั่วโมง สวยๆนะครับ ท่อนิ้ว2ใช้ในฟาร์มหมูนะครับ แล้วก็น่าจะใช้กับการเกษตรด้วยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ อยากจะเจาะน้ำบาดาลนะครับ ผมก็โทรสอบถามช่างตู่บาดาลนะครับ เบอร์โทรก็ 0933292565 นะครับผม หรืออยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ผมโทรปรึกษาเราได้นะครับ เบอร์โทรก็เดี๋ยวจะลงให้ด้านล่างนะครับผม เป็นไฟ single phase นะครับ ลูกค้าอนาคตจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ โดยใช้ปั๊มตัวนี้นะครับ ซื้อมาเป็น2ระบบ AC DC นะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้เคยได้ติดนะครับไอ้ปั๊มยี่ห้อสเตนนะครับ ไม่เคยใช้นะครับ ลูกค้าเขาเลือกที่จะใช้ยี่ห้อนี้ก็โอเคนะครับ ผมเดี๋ยวลองดูนะครับ ผมว่า น้ำจะ ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ